ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Everything Talk นะครับ ก็ คลิปนี้ที่จริง ไม่ได้อยากอัดมาก แต่ว่าอยากแชร์หน่อยเนาะ เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์นะครับ แล้วในฐานะที่ ไอช่องผมมันก็เคยคุยเรื่องนะครับ อาวุธ นะครับ อาวุธปืนเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ก็มีบ้างนะครับ ก็อยากให้ทัศนะเขาเรียกว่าอะไร ความคิดเห็นในมุมมองของคนนิยมชมชอบในเรื่องอาวุธปืนนะครับ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ มีครอบครองนะครับ โดยถูกตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ผ่านการคัดกรองนะครับ โดยนายทะเบียนที่ถูกต้องนะครับในอำเภอนะครับ ก็ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่พารากอนใช่ไหมครับ ที่มีเหตุการณ์เยาวชนนะครับ ใช้อาวุธปืนก่อเหตุนะครับ ก็ผมเมื่อคืนเนี่ย ผมกว่าจะได้นอนก็ 5 ทุ่ม 6 ทุ่มนะ ตามอ่านข่าวนะครับ ตามกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มผู้ ชอบในอาวุธปืนนะครับ ก็มีพูดคุยแชร์ทั้งคลิปรูปภาพ แล้วก็อาวุธปืนที่คาดว่าเป็นอาวุธปืนชนิดเดียวกันนะครับ ในการ ใช้ก่อเหตุนะครับ ซึ่งผมคิดว่าคลิปนี้ที่ผมถ่ายเนี่ย น่าจะติดเหลืองนะครับ เพราะว่า YouTube มัน ชอบแบนคำว่าปืนคำว่าอาวุธนะครับ แต่ก็โอเค ถ้ามันลงได้ก็ลงนะ ลงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ ข่าวคือใช้ blank gun นะครับ เรามาคุยกันเรื่อง blank gun ก่อน blank gun ก็คืออาวุธนะครับ ผมใช้คำว่าอาวุธปืนเลย blank gun เนี่ย ด้วยส่วนประกอบเบื้องต้นของมันเนี่ยมีความสามารถในการรับแรงดัน ในลำกล้องนะครับ แล้วก็รับแรงจุดระเบิดชนวนได้นะครับ ไม่เหมือน BB gun นะเราต้องแยกให้ออกนะครับ BB gun เนี่ยอาวุธปืนอาจจะใช้เฟรมเหล็กนะครับ แต่ว่าไส้ในส่วนมากของ BB gun เนี่ยนะครับ มันจะใช้ลูกสูบลมนะครับ เพื่อผลัก ลูกกระสุนที่เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งไส้ในเนี่ยเขาไม่ต้องออกแบบให้มันรับแรงดันอะไรมากมายเลยนะครับ แค่แรงดันลมนะครับ ที่อยู่ภายในกระบอกลำกล้อง ซึ่ง BB gun ที่เราเจอส่วนมากเนี่ยเฟรมเหล็กเฟรมอะไรอย่างสวยเนี่ยข้างในเขาต้องไปทำเยอะนะครับ ต้องไปแปลงไส้แปลงอะไรเยอะ ยกเว้น win gun ที่เป็น BB gun โครงเหล็กเหล็กลูกโม่นะครับ ที่ผู้ร้ายชอบเอามาก่อเหตุโดยการไปคว้านใส่ลูกจุด22นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะ จะคว้านใส่ลูกจุด22กัน เนื่องจากลูกจุด22เนี่ยมันมีแรงดันลำเพลิง ในลำกล้องเนี่ยต่ำ เมื่อใส่จุด22ที่เป็น BB gun แปลงที่คว้านปอกนะครับ ให้ยิงจุด22ได้หรือจะจุด38ได้ มันจะรับไหวในกรณียิงไม่เยอะนะครับ เอาว่ากันสักหลักร้อยนัดอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเพียงพอมากเลยสำหรับคนที่จะนำไปก่อเหตุพกพาทำร้ายคนอื่นเนี่ยครับ10 นัด 50 นัดเนี่ยกระสุนกล่องหนึ่ง50 นัดพอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราพอดกันไว้ ที่ BB gun ก่อนนะครับ โฟกัสที่ BB gun ก่อนว่า BB gun เนี่ยคือปืนส่วนมากไส้ในเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ ชุดลั่นไกอะไรเนี่ยเป็นพลาสติกหมดส่วนมากนะครับ ส่วนมากถึงเกรดตัวท็อปในไส้ในก็ยังเป็นพลาสติกไม่ก็เป็น ตัวผลักดันลูกที่เป็นลูกสูบลมนะครับซึ่งมันแปลงยากบีบีกันเนี่ยบีบีกันที่มันมีประเด็นกันมากๆเนี่ยมันไปแปลง.22 ในปืนยาวนะครับก็ใส่เข็มแทงชนวนเข้าไปแทนลูกสูบลมนะครับแต่ก็ยิงได้ทีละนัดนะครับขัดปอกยากยิงนัดยิงลำบากแล้วก็วินกันที่ บรรจุได้6นัดมั้งครับที่ใส่ไม่แน่ใจว่า38หรือ22นะครับที่เขาไปแปลงตรงโม่มันครับโม่ที่ใส่กระสุนที่ปกติมันจะต้องใส่กระสุนลูกลมนะครับปลอกลูกลมก็ไปแปลง เพราะว่าโม่มันเป็นเหล็กนะครับแต่ก็ยิงได้ไม่ถนัดนักนะครับผู้ก่อเหตุก็จะไม่สะดวกนะครับแต่ในเหตุของ blank gun เนี่ยมันเป็นบีบีกันรูปทรงก๊อก19นะครับซึ่งผมมาตกใจมากโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยรู้เรื่อง blank gun มากแต่ผมรู้ขั้นตอนการทำงานมันก็คือ blank gun เนี่ยมันใช้กระสุนปืนนะครับ ที่เป็นหัวพลาสติกนะครับคือยิงออกไปในหัวมันเนี่ย จะแบะออกนะครับไม่กระเด็นออกไปไม่ทำร้ายใครนะครับเป็นหัวพลาสติกเหมือนเราจุดประทัดนะครับเหมือนประทัดมันแตกออกปอกมันก็แค่ขาดฉีกนะครับแล้วก็ ตัวปอกมันเป็นปลอกกระสุนจริงนะครับเป็นปลอกทองเหลืองจริงเลยนะใส่ดินปืนพอประมาณนะครับเพื่อให้มีเสียงนะครับแล้วก็ประกายไฟที่ปากลำกล้องนะครับพอยิงออกนะครับสมมติมือนิ้วโป้งผมเป็นกระสุนปืนตรงปลายที่จะเป็นปลอกพลาสติกนะครับเวลายิงปลอกพลาสติกนี้ก็หลอมขาดหลุด เป็นเศษออกไปนะครับดันออกไปเป็นเศษเล็กเศษน้อยซึ่งทำอันตรายไม่ได้นะครับเป็นพลาสติกเนื้อนิ่ม ตัวปลอกเป็นทองเหลืองนะครับปลอกทองเหลืองบรรจุดินปืนอาจจะไม่มากเหมือนดินปืนประทัดนะครับเวลายิงเหมือนเราจุดประทัดโป้งนะครับแต่ขั้นตอนการทำงานเนี่ย พอมีแรงดันรังเพลิงในลำกล้องส่วนหนึ่งมันจะส่งกลับมาที่ท้ายแล้วขัดปลอกออกมันก็จะเหมือนปืนจริงครับยิงขัดปิ้งปิ้งปิ้งขัดออก ซึ่ง blank gun โดยทั่วไปเนี่ยเขาใช้ในการแสดงหนังทำละครผมเข้าใจ ผู้ที่นำเข้าและอ้างว่าเพื่อใช้ในการละครการกีฬาเนี่ยผมเข้าใจนะผมเข้าใจร้านค้านะแต่ผมถามจริงมึงเคยคัดกรองไหมว่าไอการละครไอคนที่มันซื้อไปมันทำละครมันทำละครอะไร นะครับมึงสร้างละครอะไรเป็นร้านค้าร้านรับเช่าปืนมาทำละครไหมก็ไม่นะครับ ซึ่งคนขายมันรู้นะมันรู้ว่าแปลงไม่มากอย่างถ้าให้ผมเดาการแปลงนะครับ ในเมื่อมันคัดปลอกได้ ejector ในการเกี่ยวตูดปลอกเนี่ยมีแล้วหนึ่งนะครับ แต่เขาจะทำให้เวลาใส่ลูกสมมติ blank gun ขนาด9มมส่วนมากผมไป search เน็ตมาก่อนคุยแล้วนะว่าส่วนมากมันจะเป็นทรง9มมนะครับเป็นทรง9มม blank gun เนี่ยแต่ลูกกระสุนจริงมัน ไม่สามารถอมลูก9มมและลั่นได้ก็คือถ้าคุณซื้อ blank gun มาลูกกระบอกหนึ่งนะครับ คุณเอาลูกก็9มมเนี่ยยัดเข้าไปในลำกล้องมันเนี่ย มันจะผุบนะครับมันจะผุบเข้าไปมันไม่สามารถสับแล้วแตกแล้วทำอันตรายได้นะครับแล้วคัดปลอกออกแล้วยิงนัดต่อไปได้นะครับคือต่อให้คุณหยอดลูกเดียวแล้วยิงเนี่ย โอกาสปืนพังก็มีนะครับ แต่ว่า ผมไปเจอคลิปหนึ่งซึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาลองเอาลงถ้ามันไม่ติดแบนนะผมจะลองเอาลงเนี่ยแหละในคลิปที่เราตัดเดี๋ยวผมจะตัดแนบให้ มันแปลง blank gun G19 ที่เกิดข่าว ยิงได้คัดปลอกได้สวยเลยนะครับ มันลองยิง2นัดในคลิปนั้นพี่ๆกลุ่มปืนแชร์มาให้ดูนะ ผมก็โห ถ้าอย่างเงี้ย มันเหมือนปืนที่ผมขออย่างยากลำบากเป็นเดือนเลยนะครับ เหมือนก๊อก17ที่ผมขอโหกว่าจะได้นะครับ สอบประวัติปั๊มลายนิ้วมือทำสารพัดนะครับกว่าจะได้มานะครับลำบากมากนะครับ เอาไปไหนก็โดนตรวจนะครับต้องทำไป ผมเห็น ปอก ตัว magazine นะครับ ผมดูคร่าวๆกะจากตาไม่ต่ำกว่า10นัดนะ magazine ตัวยาวครับที่ด้ามของ blank gun 19 แปลงนะครับ ก็ไม่ต่ำกว่า10นัด ยิงแล้วคัดปลอกได้จริงนะครับ แต่ว่ามันโชว์ลำกล้องตัวใน ผมไม่แน่ใจว่ามัน ทำลำกล้องขึ้นมาใหม่ หรือดึงเกลียวเพิ่มนะครับ เพราะผมไม่มั่นใจว่า กระสุน blank gun เนี่ยมันใหญ่หรือเล็กกว่านะครับ9 มม ปกตินะครับกระสุน blank เพราะผมไม่เคยจับจริงๆ ผมไม่เคยมาจับเทียบเลยเพราะว่าคนรอบตัวผมก็ไม่ได้มี blank gun นะครับ ผมก็เลยไม่รู้ แล้วเดี๋ยวถ้าผมหาได้เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูว่าไอ้9 มม ที่ผมถือครองโดยถูกกฎหมายเนี่ยกระสุน9เนี่ย กับกระสุน blank gun เนี่ย ถ้ามันไม่ทำอะไรไม่แปลงอะไรเลย มันสามารถผุบเข้าไปในลำกล้องของ blank gun ได้ไหมนะครับ ถ้าผมเจอใครมีนะ ผมจะ ขอยืมมาทำให้ดูนะครับ คนที่เขามีโดยถูกกฎหมายแบบ ถูกต้องและมีวุฒิภาวะนะครับ ส่วนมากก็คนซื้อ blank gun ก็บอกว่าเอาไปไล่นกนะครับ ไล่นกไล่หนูมึงหยุดจุดประทัดก็ได้ไม่ต้อง blank gun อ่ะ ประทัดโยนนกมันก็ไปเหมือนกัน เพราะว่ามึงยิงนกมันไม่มีสะเก็ดอะไรไปโดนนกอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นข้ออ้างนะครับ ส่วนมากซื้อมาส่วนมากเอามาแปลงนะครับ เพราะว่า blank gun ก็ไม่ได้ถูกนะครับ blank gun ก็บอกหนึ่ง5,000หมื่นนะ ไม่ถูกนะ blank gun ที่เป็น auto นะครับ เพราะฉะนั้น ผมมองไม่เห็นความจำเป็นที่คุณจะต้องถือครอง blank gun เลยนะครับ มันไม่เหมือน BB gun พลาสติกที่คุณถือครองแบบเอามาไล่ยิงกันอะยิงแบบยิงเป็นเกมกีฬาครับ ยิงเหมือน จำลองสถานการณ์ต่อสู้ยิงแล้วโดนตัวอะไรอ้อรู้สึกเจ็บแล้วก็เอ้ยโอเค ได้ dead dead shoot shoot dead อะไรเงี้ยผมเข้าใจกีฬา BB gun นะ ตอนที่เขาห้ามผมก็ยังงงมันห้ามทำไมนะครับ ในเมื่อ BB gun มันไม่ได้เป็นเหตุทำให้เกิดเรื่องเลยนะครับ ที่เกิดเรื่องคือ win gun ที่เป็น BB gun อีกแบบนึงที่เป็นลูกโม่นะครับ ซึ่งมันก็ยังปล่อยให้ขายได้ในตลาดมืดในว่าออนไลน์ได้ตามปกตินะครับ คุณลอง search ลูกโม่ win gun ดูนะครับ คุณจะเจอเลย มันก็ยังขายได้ปกตินะครับ แต่ลักลอบขายนะ แต่พอมาเป็น blank gun ที่ส่วนมากมันเป็น automatic เนี่ย นะครับ มันสามารถแปลงมา คุณสมบัติเทียบเท่าปืนจริงนะครับ สิ่งที่แตกต่างจากปืนจริงอาจจะเป็นจำนวนการ บรรจุกระสุนนะครับ อาจจะน้อยกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ถ้ามันคัดปลอกได้นะครับ มี magazine อะไรถูกต้องโอ้โห คุณ ตำรวจเหนื่อยผมบอกเลยต่อไปนะครับตำรวจเหนื่อย กุ้ยข้างทางเด็กวงเด็กแว้นอะไร เขาไม่ได้มีแค่ win gun โง่ๆ6นัดนะครับ ยิงเสร็จแล้วต้องมา คัดปลอก เอากระทุ้งออกแล้วยัดใหม่กระทุ้งออกยัดใหม่ เขายิงโป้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 งปั๊บปลดแม็กเขาใส่แม็กใหม่ไปมี10แม็กก็ สมมติแม็กละ10นัดก็100นัดแล้วนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมคอยดูนะ คนเล่นปืนแบบถูกกฎหมายกับผมเนี่ย แล้ว กว่าจะได้มาแต่ละกระบอกอะจะกลายเป็น ผู้ต้องหาในสังคมนะครับ เดี๋ยวอาจจะโดนผมอาจจะโดนเรียกไปตรวจสุขภาพจิตไปต่อทะเบียนทุกปี3ปี5ปีอะไรซึ่งผมยินดีทำนะครับ ผมโอเคยินดีทำได้หมดนะครับผมไม่มีปัญหาสำหรับเราเพราะเราบริสุทธิ์ใจถือครองนะเป็นความชอบเหมือนเราสะสมกระดั้มนะครับ ในตอนเด็กเหมือนเราชอบรถยนต์เหมือนรถคลาสสิกนะครับ แต่ ผมไม่เคยมองว่า blank gun เป็นอะไรที่จำเป็นเลยนะผมมาสนับสนุน BB gun ย้ำอีกที ถ้าในเกมกีฬาเพราะมันแปลงยาก BB gun แปลงยากนะครับยกเว้นมินกัน แต่ blank gun เนี่ย ไม่เจอ อะไรเลยผมไม่เจอประโยชน์ของมันเลย ถ้าเป็นเกม พุทธศิลป์การกีฬาอะไรกีทงกีทาเนี่ยเอาไปยิง blank gun นะครับนัดหนึ่งหักลำเขายิงกันนัดเดียวครับผมไม่ต้องมา automatic แล้วผม ซื้อ blank gun ยิงได้5นัด10นัดโอ้ผมจะเอาไปเป็นกรรมการกีฬายิงโป้งออกตัวโป้งมึงหักลำนัดเดียว โป้งมึงก็โป้งนัดเดียวนะครับเวลาวิ่งโป้ง 3-4 นัดให้วิ่งเหรอไม่มีนะครับ ผมไปไล่นกไล่อะไรไล่นก ปืนแก๊ปก็ได้นะ ไล่นกอ่ะ ไล่นกมึงยิงเป็นตับเหรอตับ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 ไม่อ่ะนัดเดียวนัด2นัด ไม่สะดวกประทัดไม่สะดวกจุดประทัดก็ ปืนแก๊ปอ่ะ แก๊ปสนวนนะแก๊ปหักแก๊ปอีสานมันมีนะครับผมอยู่อีสานมีแก๊ปฉีกนะครับ กระทุ้งมันก็ดังแล้ว ง้างนางติ๊กนะ blank gun เนี่ยผมไม่เข้าใจจริงๆไอ้ที่คนมันละหลวม ให้ขายได้ง่ายๆเนี่ยในเว็บออนไลน์ นะครับเดี๋ยวผมเอาข้อมูลให้ดูนะเดี๋ยวระหว่างเราคุยกันผมไป search มาว่า ซื้อผ่าน Lazada ได้ Shopee ได้ นะครับ ออเดอร์สั่งซื้อแล้วถ่ายสำเนาบัตร แผ่นหนึ่งนะครับ ไปทำประวัติไว้ นะครับแล้วก็ส่งเก็บประวัติโอ้โหแค่นั้นของ 5-6 พันสมมติผมเป็น คนขายของนะครับ คือขายปืนเถื่อนผมมีความรู้ด้านช่าง ผมซื้อ 5,000 blank gun ซื้อมา 5,000 ผมเอาไปแปลงต้นทุนอาจจะเพิ่มสัก1,000 2,000 ผมไปขายสัก 15,000กำไรเกือบหมื่นแล้ว ผมถามว่า มีใครมานั่งตรวจไหมเฮ้ย ปืนที่ blank gun ที่คุณขอไปคุณยังครอบครองมันอยู่ไหมปัจจุบันปืนมันหน้าตาแบบไหน โอ้โหไม่มีแล้วคุณผมว่าไม่มี แล้วมันซื้อง่ายขายคล่องขนาดนี้ง่ายกว่าปืนเยอะแยะไม่มี แล้วการทำทะเบียนน่าจะเป็นการทำทะเบียนกลางนะไม่เหมือนปืนปกตินะครับปืนปกติการทำทะเบียนคือณภูมิลำเนานะคุณจะซื้อปืนปกติแบบถูกกฎหมายเนี่ย คุณต้องไปซื้อที่สำเนาทะเบียนบ้านที่คุณอยู่นะ ต้องไปเจอเจ้าพนักงานนะต่อหน้าเลยนะ ต้องมีการพูดคุยเบื้องต้นนะถ้าเป็นต่างจังหวัดอ่ะ เขาก็จะสอบถามนะครับดูนิสัยใจคอดูปฏิกิริยาหน้าตา อย่างไอ้ผู้ก่อเหตุเนี่ยผมถามว่า มันอายุ14มันหาปืนมาจากไหนมันก็ต้องหาจากไอ้พวกพ่อค้าที่หมอซื้อ blank gun ด้วยที่มันอายุเกิน20ไปแล้วอ่ะที่มันซื้อได้มันเอาไปแปลงมาทำขายไอ้นี่ไม่ได้ซื้อราคา 5-6 พันหรอก 15,000 20,000 แล้ว ดูก็น่าจะเป็นลูกคนมีตังค์นะครับโอ้ 15,000 20,000 ถูกกว่า iPhone อ่ะแต่คุณได้ปืนที่มันยิงได้ทีเป็น10นัดอ่ะ นะครับ ชัวร์นะครับ แล้วผมถามว่าเนี่ย มันมีเลขอะไรบ้างในตัวปืนตะไบนิดเดียวคุณ นะปืนพวกนี้มันมีเลขตะไบตอกที่สไลด์ไม่ก็ดาม ผมถามตะไบออกนิดเดียว มันทำอะไรได้วะตะไบออก เกลียวลำกล้องก็ไม่ได้ยิงเก็บหัวเกลียวลำกล้องเหมือนปืนปกติปืนปกติยิงเก็บ เอาตั้งแต่ปี52 53ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณ50 60เนี่ย ปืนทุกกระบอกที่เข้าประเทศไทยเนี่ย จะมหาไทยจะยิงเก็บเกลียวลำกล้องนะครับลำกล้องเดิมติดปืนยิงไม่หมดนะครับแล้วก็เก็บไว้ว่ากระบอกเนี้ยมันจะมีสารบบคร่าวๆว่า เกลียวลำกล้องนี้กระบอกเนี้ย ต้นสายปลายขั้วมันเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอะไร นะครับพอเวลาเกิดเหตุเนี่ยเขาจะ เจาะที่จังหวัดนั้นก่อนว่าเกลียวลำกล้องปืนยี่ห้อนี้รุ่นเนี้ยมีการอนุญาตในจังหวัดนี้ไหม แล้ว ผู้ที่เป็นผู้ต้องหาหรือผู้ ที่เขาให้ความสนใจครอบครองปืนกระบอกนี้ไหมนะครับมันก็จะสโคปลงเพราะว่าอะไรเพราะว่า ปืนนะครับ ทะเบียนมันอยู่ท้องที่นะครับยกเว้นไปก่อเหตุต่างท้องที่นะครับแต่คนที่โดนมันก็จะสืบสาวเราเรื่องตำรวจเขาก็จะสืบสาวเราเรื่องง่ายขึ้นนะครับ ปืนมีทะเบียนเนี่ยนะ ก็นะครับฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับ ใครมีลูกหลานนะครับก็เลี้ยงมันดีๆเนาะ เนอะนะแล้วอย่าไปโทษคนเล่นปืนเลยครับ นะคนเล่นปืนไม่ได้ประสาทแดกอะไรเลยครับกว่าจะได้มาแต่ละบอกโคตรเหนื่อยครับเดินขึ้นอำเภอในขาน่องนะปูดนะผม นะครับโดนเจ้านายเรียกถามผมขอเรียกเจ้านายนะบนอำเภอถามแล้วถามอีกไหมครับซักประวัติไปทำไมที่จริงเราขอปืนอะ เราก็ต้องอ้างว่าป้องกันชีวิตและทรัพย์สินซึ่งมันป้องกันถ้าเรามีปืนมันป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้จริงๆนะครับแต่จริงๆก็คือ เป็นการสะสมเพื่อความชอบนะครับชอบหลงไหลนะครับในเวลาเราดูหนังมันสวยมันอะไรเราก็อยากครอบครองไว้นะครับ แล้วก็มันเป็นสินทรัพย์ที่ ราคาตกไม่เยอะถึงไม่ราคาไม่ขึ้นก็คงตกไม่เยอะครับแต่ว่าก็ ซื้อขายเลือกถ่ายโอนลำบากมากนะครับ คือใครซื้อปืนมาคิดจะเก็งกำไรขายก็อย่าเลยครับมันแทบไม่ได้หรอกมันหมดยุคเก็งกำไรขายปืนแล้วครับปืนคลาสสิกนะครับ นี่ก็คุยกันมานานมากแล้วเนาะ ก็เป็นการแชร์นะครับถ้าคลิปมันยาวน่ารำคาญก็ขอโทษจริงนะครับอันนี้แชร์คืออึดอัดเนาะผมอ่านแล้วดูคลิปแบบเมื่อคืน อึดอัดมากหัวใจมากนะครับ แชร์แบบประเทศไทยมีปืนเยอะมากเลยปืนในระบบทะเบียน มีเยอะแยะนะครับ ทำไมเราไม่จำกัดการมีปืน ผมถามว่าปืนอะ ที่ในระบบมันก่อเหตุถึง 70% ไหมเกินครึ่งไหมที่มันเป็นปืนมีทะเบียน มันเป็นปืนเถื่อนทั้งนั้นครับปืนเถื่อนก็คือพวกที่หาช่องว่าง ข้าราชการที่ซื้อสวัสดิการได้แล้วดันเอาปืนไปขายเถื่อน อาจจะขายพ่อค้ายาที่มันไม่มีสิทธิ์ครอบครองปืนตามกฎหมายอยู่แล้วก็ไปขายแพงๆซื้อมา 30,000 สวัสดิการขายพ่อค้ายา 7-8 หมื่นทำไมมันจะไม่ซื้อครับพ่อค้ายา มันก็ซื้อดิเงินมันหาง่ายตายใช่ไหมครับ ตัวเองก็บอกปืนหายปืนโดนขโมยอะไรไปเนี่ยมันเป็นช่องว่างครับ ไหนจะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้พิทักษ์กฎหมาย จับพ่อค้ายาจับอะไรได้เนี่ย ปืนในรถ 3-4 กระบอกเนี่ยสมมุตินะครับผมไม่ได้กล่าวหาใครนะ เขียนในสำนวนว่ามีกระบอกเดียวที่เหลือมันไปอยู่ไหนครับไม่เก็บไว้ใช้เองก็หมุนในระบบใช่ไหมครับ มันก็มีนะครับเพราะฉะนั้น คุณอย่ามองคนมีปืนมีทะเบียนน้อยมากที่มันจะก่อเหตุนะครับเพราะมันรู้ว่ามันแพงนะครับอย่างไรมันแพงอย่างสองคนจะมายากมากนะครับน้อยครับน้อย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 ที่คนมีปืนมีทะเบียนจะก่อเหตุนะครับไม่หรอกครับเชื่อผม คุณอย่าริบปืนคนดีนะครับ เพราะว่าคนเลวมันหาปืนได้ตลอดครับคุณไม่ต้องห่วงประเทศไทยไร้ปืนมันก็ไปเอากัมพูชาเอาลาวเวียดนามได้หมดนะครับถ้ามันจะเอานะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเราเนี่ยสมควรติดอาวุธให้คนดีด้วยซ้ำนะครับแล้วเพิ่มการคัดกรอง คุณจะคัดกรองวิธีไหนก็ได้สำหรับคนซื้อปืนนะครับ จะประวัติย้อนหลังไม่เคยแม้กระทั่งขับรถฝ่าไฟแดงผมก็ยอมรับได้นะครับ หรือว่าจะไปซักประวัติตั้งมาเลยนะครับโรงพยาบาลจิตเวชต้อง ไปจิตเวชนั่นนี่คนที่เขาพร้อมจะเล่นพร้อมจะดูแลปืนอาวุธอ่ะ เขาพร้อมจะทำให้ถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับ อย่างถูกต้องนะครับคุณไม่ต้องห่วงออกกติกามาแต่ให้มันแฟร์หน่อยนะโอ้ไม่ใช่กติกาแบบอลังการเกินไปนะครับไม่มีคดีติดตัวอย่างผมไม่มีคดีติดตัว ไม่มีประวัติทางด้านจิตเวชนะครับไม่มีพฤติกรรมแม้กระทั่งการโพสต์ Facebook หรือว่าในสื่อออนไลน์โซเชียลที่จะตีค่าเกงใครหรือมีเรื่องกับใครนะครับ คุณไปสืบฟุตปรินท์ผมได้เลยนะไม่มีนะครับ อย่างเงี้ยให้ครอบครองเถอะมันเป็นความสุขนะครับอย่าริดรอน ไปเข้มกับไอ้พวก ประหลาดประหลาดเพี้ยนๆนะครับไปเข้มกับมันเถอะนะครับ โอเคเนาะอุ้ย นาฬิกามันบอก17 นาทีแล้วก็ขอบคุณมากนะครับก็ไม่ได้คุยกันนานมากเนาะถือว่าเป็นเรื่องระบายนิดหน่อยนะครับอึดอัดใจขอบคุณที่ยังติดตามช่องนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ